สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ คลิปนี้เราจะมาทราบกันว่า บุคลิกนิสัยของหนุ่มราศีกันย์เป็นอย่างไร สาวๆ ที่หนุ่มราศีกันย์ชื่นชอบเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาทราบกันค่ะ หนุ่มราศีกันย์ หนุ่มราศีกันย์เป็นคนเจ้าชู้เงียบ สามารถคบสาวๆได้หลายคนในเวลาเดียวกัน โอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย ด้วยท่าทีที่นิ่งๆของเขานี่แหละ ที่ทำให้เขาดูมีเสน่ห์น่าค้นหา และไม่มีใครคิดว่าเขาจะเป็นคาสโนวาแบบนี้ หนุ่มราศีกันย์เป็นคนที่มีเสน่ห์โดดเด่น โดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรให้เป็นจุดสนใจ ถึงแม้จะอยู่ท่ามกลางฝูงชนที่มากมายก็ตาม ภายใต้ท่าทีที่นิ่งสงบของเขาเปรียบได้กับนักฟังที่ดี ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ในหัวของเขากลับประมวลว่า เขาตีคุณค่าความสำคัญของคนคนนั้นว่า สมควรที่จะพูดต่อไปหรือไม่ต่างหาก หากสาวๆคนไหนที่เผลอใจให้กับหนุ่มราศีนี้ บอกเลยว่า คุณต้องอดทนกับอารมณ์ที่เฉยชาของเขา เพราะเขาไม่ใช่คู่สนทนาที่ดีนัก ยามที่คุณต้องการใครสักคนที่รับฟัง เพราะ 99.99% ของเขา เขามักจะสนใจเรื่องของตัวเอง หรือไม่เขาก็จะสนใจกับเรื่องใหม่ๆ ที่อยู่ตรงหน้ามากกว่า แต่มีข้อแนะนำสำหรับสาวๆ เพื่อใช้วัดดวงกับหนุ่มราศีนี้มีอยู่2ประเภท คือไม่ซ้ายสุดก็ขวาสุด ไม่มีคำว่าตรงกลางค่ะ คุณอาจจะตกลงปลงใจกับคาสโนวาฆ่าไม่ตาย หรือผู้ชายที่จะรักและบูชาคุณคนเดียวก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าหวยจะออกอะไรเท่านั้นเองค่ะ สาวในสเปคของหนุ่มราศีกันย์ หนุ่มราศีนี้ชอบผู้หญิงที่ดูดี มีเสน่ห์ น่าค้นหา ยิ่งถ้าคุณทำตัวหยิ่งๆ เชิดใส่เขานั่นแหละ เขาจะวิ่งเข้าหาคุณอย่างไม่รีรอ แต่สาวๆ น้อยคนนักที่จะเลือกใช้วิธีนี้เพื่อขุดหลุมดักเขา และตัวของเขาเองก็ไม่ค่อยยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครสักเท่าไหร่ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่จะเห็นเขาเป็นโสดนานไร้คนข้างกาย แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเขาเกิดชอบหรือสนใจใครสักคนขึ้นมา แม้เจ้าหล่อนจะเฉยๆกับเขาในคราวแรก แต่สุดท้ายก็จะต้องแพ้ทางเขาอย่างแน่นอนค่ะ สรุปแล้วสเปคของหนุ่มราศีกันย์ก็คือ ชอบผู้หญิงที่สวย ดูดี มีเสน่ห์ลึกลับ น่าค้นหานั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตาม พบกับเราได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ